โอฬารชำนาญศิลป์เราได้รับเกียรติจากได้รับเกียรติจากท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สิริอาภารัชตะหิรัญนะครับอดีตผู้ก่อตั้งวง โอฬารชำนาญศิลป์นะครับร่วมกับท่านศาสตราจารย์ดรคณิตเขียววิชัยนะครับในช่วงแรกวงดนตรีไทยของเราเรียกว่ายังไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งต่อมาท่านอาจารย์สิริอาภาได้นำความไป ขอความช่วยเหลือทางท่านศาสตราจารย์ดรคณิตใน คณบดีในสมัยนั้นใช่ไหมครับอาจารย์แต่ว่าเรื่องนี้จะให้อาจารย์เป็นคนช่วยขยายความสักเล็กน้อยดีไหมครับเกี่ยวกับประวัติวงพอคร่าวๆครับ เชิญอาจารย์ครับ
ค่ะ ก็ ปลื้มใจพูดไม่ค่อยออก <laughs> คือคือพูดถึงวงโอฬารชำนาญศิลป์ของคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยเราเริ่มต้นมาจากนักศึกษาเนี่ยค่ะ คือเริ่มต้นเลยนักศึกษาของคณะศึกษาศาสตร์เนี่ยกลุ่มหนึ่ง เขาชอบเล่นดนตรีอยากเล่นดนตรีแล้วเขาก็ไปรวมรวมรวมกันเล่นดนตรีใครมีเครื่องดนตรีอะไรก็เอามาจากบ้านของส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง โดยมีครูเนี่ยเข้าไปคลุกคลีด้วย แล้วก็ก็สนิทสนมกันก็ไปเล่นดนตรีกันตอนนั้น เล่น จนกระทั่งใครๆก็เริ่มรู้จักแล้วก็เชิญให้เราไป เล่นดนตรีในงานต่างๆของคณะ ทีนี้เวลาซ้อมเราไม่มีที่จะซ้อมไม่มีเครื่องดนตรีจะซ้อมเราก็ ต้องไปอาศัยโรงเรียนสาธิต เล่นขอขอเขาเล่นนะคะขอยืมเครื่องดนตรีเขาเล่นแล้วก็มีอาจารย์เรียนสาธิตบางคนเนี่ย ที่เป็นอาจารย์ดนตรีเนี่ยก็มาช่วย ทีนี้วันหนึ่ง แสนประเสริฐปานเนียม นักศึกษาเอกไทย ก็เข้ามาคุกเข่าที่หน้าโต๊ะครูแล้วก็บอกว่าครูครับ ผมอยากให้ อยากให้ครูตั้งวงดนตรีขึ้นมาพวกเราอยากมีวงอยากเล่นดนตรีกันครูก็ดีใจมากเลยครูบอกว่าครูรับปากนะแล้วเดี๋ยวพยายามหาทาง เอ่อ ไปปรึกษาท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายเพื่อสร้างวงของเราขึ้นมา หลังจากนั้น ครูก็ไปปรึกษา อาจารย์คณิตเขียววิชัยซึ่งตอนนี้ท่านเป็นคณบดีนะคะ ก็ไปบอกอาจารย์ว่า นักศึกษาคณะของเราเขาอยากเล่นดนตรีแต่เราเนี่ยไม่มีวงอยากจะตั้งวงขึ้นมาอาจารย์จะช่วยเหลือ อย่างไรได้บ้างเราต้องการทุนค่ะ อาจารย์ก็ถามว่าทุนระดับแค่ไหน ก็บอกว่าต้องแสนขึ้นไปหรือหลายแสนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นก็มีราคา อาจารย์คณิตก็ รับปากทันทีบอกว่าเดี๋ยวผมไปตีกอล์ฟก่อน ก็ไปตีกอล์ฟเพื่อหาเงิน ก็ อาจารย์ก็ไปจริงๆนะคะ ก็ไปหาเงินมาให้ครูได้ หนึ่งแสนบาทเศษๆพอได้เงินครูก็เลย ไปกราบคุณครูสุจิตดุริยประณีตนะคะ แล้วก็เรียกกันว่าคุณย่าคุณย่านะคุณครูสุจิตกับครูเนี่ยครูไปกราบท่านแล้วก็ไปมาหาสู่ที่บ้านวังภูมิอยู่นานแล้ว เพราะว่าครูก็ชอบดนตรีนะคะ คุณครูสุจิตก็เมตตามากก็บอกว่าจะพาไป ก็พาไปหา สมชัย นะคะซึ่งเขาผลิตเครื่องดนตรีครูก็ไปเลือกให้ แล้วก็ขอ ขอราคาที่เงินน้อยๆที่เรามีเนี่ยเพื่อให้ได้เครื่องดนตรีขึ้นมาเราก็ได้เครื่องดนตรีค่อนข้างค่อนข้างครบอะค่ะ ค่อนข้างครบที่จะเป็นวงได้เครื่องห้านี้ได้เลยอย่างเงี้ยนะ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้น นะนักศึกษาในกลุ่มตอนนั้นก็ ดีอกดีใจแล้วก็ขยันหมั่นฝึกซ้อมกันมากจากเดิมที่เราเคยวิ่งไปซ้อมที่โรงเรียนสาธิตซึ่งเวลาเขาซ้อมกันเนี่ยก็จะต้องมีบางคนที่มีมอเตอร์ไซค์คู่กายเนี่ยมาคอยคอยครูอยู่หน้าโรงเรียนสาธิตเพราะว่ารถตู้เที่ยวสุดท้ายจะหมดเพราะว่าเรานั่งซ้อมกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวรถตู้หมดครูจะกลับกรุงเทพไม่ได้ นะคะพอใกล้ๆเวลาเขาก็จะมาสะกิดครูครับรถจะออกแล้ว ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่ท่ารถก็เป็นอย่างนี้เป็นประจำจนกระทั่งนักศึกษาเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็ เขารักกันนะวงรุ่นนั้นเนี่ยเขารักกันนะมีหลายคนทีเดียวมีแสนประเสริฐปานเนียมมีเก๊กฮวย นะคะอาทิตย์กิจมั่น มี จตุพร มีปริญญา นะคะก็ก็เป็นเป็นหลักแล้วพอรุ่นน้องเข้ามาเนี่ยก็คงจะเห็น นะฮะคงจะเห็น คงจะเห็นเนี่ยแล้วอีกหลายคนที่ครูไม่ได้พูดถึงเนี่ยทุกคนรักกันหมดเลย วงดนตรีไทยโอฬารชำนาญศิลป์นอกจากจะมีหัวใจสำหรับเล่นดนตรีแล้วเนี่ยเขายังรักกันด้วยนะประสานสามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะฮะรักกันมากแล้วก็ในวงเนี่ยหลังจากที่ ครูก็เรียกชื่อเล่นว่าสบู่สบู่พี่คนนี้นะคะชื่อพี่สบู่นะคะ เอ่อวันที่ครูเกษียณเขาก็เอาวงดนตรีไทยที่ตั้งขึ้นเนี่ยมาเล่นในงานครูเกษียณด้วยแล้วเราก็ได้น้องคนหนึ่ง นะคะ <laughs> น้องชิมนะน้องชิมที่อยู่เนี่ยน้องชิมเนี่ยเขาเป็นนิสิตอยู่จุฬาอยู่คณะศิลปกรรม ก็เป็นมือเอ่อมือระนาดเอกที่ ที่อยากจะให้ฟังด้วยซ้ำไปอยากจะให้พี่ชิมมาเล่นให้ฟังด้วยซ้ำนะฮะถึงชิมจะไม่ใช่นักศึกษาศึกษาศาสตร์แต่หัวใจเป็นศึกษาศาสตร์ก็มาเล่นคลุกคลีกับพวกเราก็รักใคร่พี่น้องวงดนตรีด้วยกันอันนี้มันก็เราจะเห็นว่าโอฬารชำนาญศิลป์ก็ก่อกำเนิดจากจุดที่ไม่มีอะไรจนค่อยๆมีขึ้นมาจนเป็นวันนี้ นะคะครูก็จะอยู่ในวงด้วยตลอดจนกระทั่งครูเกษียณเกษียณแล้วใจครูก็ยังอยู่กับวงอยู่นั่นแหละค่ะครูก็กลัวว่าวันหนึ่งที่ครูเกษียณไปแล้วครูเดินเข้าไปในห้องดนตรีไทยแต่ไม่มีใครรู้จัก จะหาว่าป้ามาหาใครอะไรอย่างเงี้ย แต่ครูก็ ให้กำลังใจทุกคนอยู่เสมอแล้วก็ดีใจที่ขณะนี้วงโอฬารชำนาญศิลป์เนี่ย เข้มแข็ง นะก่อนหน้านี้เราเข้มแข็งถึงขนาดเราเข้าประกวด เข้าประกวดระดับชาติ นะคะที่โรงละครแห่งชาติ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไม่มีไม่มีครูอย่างวงอื่นเขาคนอื่นเนี่ยเขามีเขามีศิษย์มีครูเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้เป็นทางของครูคนนี้อันนี้เป็นของ เป็นศิษย์ครูคนนั้นอะไรเงี้ยแต่ครูศิริอาภาเนี่ยเป็นครูจากศึกษาศาสตร์ไม่ใช่ครูดนตรีโดยตรงแต่หัวใจเป็นดนตรีเท่านั้นเองนะคะเราก็เลยได้ที่สี่ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ว่ามีหลายคนเข้ามาหาครูแล้วก็บอกว่าทำไมทำไมเราไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ว่ากันเพราะว่ามันมันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันย่อมเป็นไปนะคะทุกคนเขาก็ประจักษ์อยู่แล้วว่าฝีมือพวกเราเป็นยังไงครูก็ปลื้มใจมาก นะคะเพราะฉะนั้นเรามีวงดนตรีโอฬารชำนาญศิลป์ขึ้นและเป็นวงที่มหาวิทยาลัยรู้จัก เราเคยเล่นถวายสมเด็จ คุณสมภารสมเด็จพระเทพเคยไปนั่งในวังสนามจันทร์แล้วก็ เล่นดนตรีถวายท่าน นะคะอันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นความเป็นมาของวงนะคะครูก็อยากให้วงของเรานั้นแข็งแรงเข้มแข็งนะคะอบอุ่นสืบไปอยากให้ทุกคนรักโอฬารชำนาญศิลป์แล้วก็มาช่วยกัน นะคะมาช่วยกันมาเล่นดนตรีเราด้วยหัวใจส่วนชื่อโอฬารชำนาญศิลป์ก็มาจาก คนในวงนะ <laughs> คนในวงเขาตัวเขาโอฬารหน่อยนึง นะคะเราก็เลยตั้งขึ้นมาว่าโอฬารชำนาญศิลป์แล้วมันโอฬารจริงๆนะคะขณะนี้สบู่เป็นตัวแทนที่เป็นตัวแทนของชื่อวงคงจะเห็นว่าเขา โอฬารมากนะคะเราก็มีทั้งนักร้องนักดนตรีอะไรที่ที่ที่อยู่ในวงแต่ ที่ร้องอยู่เป็นประจำก็คือก็คือครูแหละเพราะไม่มีใครยอมที่จะขึ้นมามาร้องเนื่องจากว่าดนตรีก็น่าจะหัดได้เร็วกว่าร้องอ่ะเพราะว่าร้องมันอยู่ที่ที่ที่ตัวเราแต่ดนตรีนี่มันอยู่ที่เครื่องด้วย นะคะนะครูเล่าคร่าวๆมันยาวแล้วเดี๋ยวเราฟังดนตรีนะคะวันนี้ดีใจมากที่ได้มาถ้าครูร้องไม่จบก็ช่วยๆกันนะ บรรยาย ตาม เสด็จมา